สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในคลิปนี้ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับก๊วยเจ๋ง ปะทะอั้งฉิกกงครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
ณยอดเขาฮั่วซัวก่อนการประลอง อั้งฉิกกงพูดกับก๊วยเจ๋งว่า เจ้าเด็กโง่ อันวิชาสิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกร เราเป็นผู้สอนให้แก่เจ้า เจ้าจะเอามาใช้ต่อสู้กับเราได้อย่างไร เจ้าจงเลือกอาวุธมาประลองกับเราเถิด เพราะการประลองยอดฝีมือนั้น แม้ไม่มีอาวุธอยู่ในมือ ก็ไม่ได้แตกต่างกับผู้ที่มีอาวุธอยู่ในมือมากมายเท่าใดนัก อั้งฉิกกงใช้สิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกร ร่ายลำออกมาทันที พลังของลมฝ่ามือพุ่งไปไกลวาเศษ คาดว่าก๊วยเจ๋งมีกระบี่ถือไว้ แต่ก็ไม่สามารถบุกประชิดติดพันได้ ที่ผ่านมาก๊วยเจ๋งไม่เคยใช้อาวุธ นับตั้งแต่ถูกอาเวงฮงบังคับให้ต่อสู้ภายในบ้านศิลา ก็รุดหน้าในการใช้อาวุธไปมากหลาย แม้ว่าผู้กล้าแห่งแคว้นกังหนำทั้งหกได้สอนวิชาให้กับก๊วยเจ๋ง แต่ก็สอนให้อย่างคร่าวๆ ภายหลังก๊วยเจ๋งได้ฝึกฝนไปตามคัมภีร์เก้าอิม จึงรุดหน้าไปมากหลาย ในขณะนี้ก็นำมาต้านทานกำลังฝ่ามือของอั้งฉิกกง นับว่าเป็นผลดีอย่างยิ่งครับ อั้งฉิกกงเห็นก๊วยเจ๋งป้องกันตัวอย่างมิดชิด รู้สึกปิติยินดียิ่ง คิดอยู่ในใจว่าเด็กโง่คนนี้มีกำลังฝีมือรุดหน้าไปมากหลาย ไม่เสียทีที่เราได้สั่งสอนและถ่ายทอดความรู้ให้ แต่ถ้าหากภายในสองร้อยกระบวนท่า เราเอาชนะเจ้าเด็กโง่นี้ไม่ได้ อึ้งเอซือคงอับอายเราอย่างยิ่ง อั้งฉิกกงร่ายลำไปตามกระบวนท่าสิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกร จากท่าหนึ่งได้เปลี่ยนแปลงไปถึงเก้าท่า แล้วร่ายลำติดต่อกันไป ได้ยินแต่เสียงลมฝ่ามือ เงาฝ่ามือวูบวาบอยู่รอบกายของก๊วยเจ๋ง ในเวลานั้น ถ้าหากอั้งฉิกกง จู่โจมเข้าไปอย่างจริงจัง วิชาอาวุธของก๊วยเจ๋ง ที่ยังไม่ถึงขั้นสูงสุด ความจริงก็ไม่สามารถต้านทานได้ หากอั้งฉิกกงคิดจะเอาชัยต่อก๊วยเจ๋งในสองร้อยกว่ากระบวนท่าก็ไม่ง่ายดายอย่างใจนึกเพราะก๊วยเจ๋งกำลังอยู่ในวัยฉกรรจ์มีกำลังกล้าแข็งแถมยังฝึกวิชาสร้างเส้นเอ็นเสริมกระดูกมาจากคัมภีร์เก้าอิมมีกำลังภายในกล้าแข็งอั้งฉิกกงย่างเข้าสู่วัยชราแล้วแถมยังถูกเอาเอ็งฮงใช้ฝ่ามือฟาดเบื้องหลังจนได้รับบาดเจ็บสาหัส และสิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกรต้องใช้กำลังมากมายเพื่อเปลี่ยนแปลงแต่ละกระบวนท่าผ่านไปสักพักตอนนี้ทั้งสองคนสู้กันจนถึงสองร้อยกระบวนท่าแล้วแต่ละท่าที่ฟาดฝ่ามือออกมาแม้จะกล้าแข็งในที่สุดก็ค่อยๆอ่อนกำลังลงแต่เพลงกระบี่ของก๊วยเจ๋งยังกล้าแข็งอยู่ส่วนฝ่ามือซ้ายที่ใช้ประกอบท่าทางนั้นยังคงมีกำลังกล้าแข็งมากขึ้น อั้งฉิกกงคิดว่าถ้าหากเราใช้กำลังเข้าหักหานเกรงว่าจะต้องพ่ายแพ้ต่อก๊วยเจ๋งเป็นแน่เราคงต้องเอาชนะด้วยสติปัญญาไม่ควรหักหานด้วยกำลังในเวลานั้นกางฝ่ามือทั้งสองข้างออกช่องว่างที่หน้าอกก็เปิดไว้ก๊วยเจ๋งเมื่อเห็นดังนั้นก็ตกใจยิ่งนักคิดว่าในกระบวนท่าสิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกร อาจารย์ยังไม่เคยสอนท่านี้ให้หากตัวเขาต่อสู้กับผู้อื่นก็คงบุกเข้าไปฟาดฟันเข้าใส่หน้าอกของศัตรูทันทีแต่ผู้ที่อยู่เบื้องหน้าของเขานั้นคืออาจารย์จะกล้าทำร้ายได้อย่างไรขณะที่กำลังคิดว่าตนจะใช้กระบวนท่าชนิดใดเข้ามาต่อสู้ในครั้งนี้ในระหว่างที่ครุ่นคิดอั้งฉิกกงร้องด่าว่าไอ้เจ้าเด็กหน้าโง่เจ้าหลงกลอุบายของเราแล้วพร้อมกับยกเท้าซ้ายขึ้นเตะไปที่ข้อมือของก๊วยเจ๋งที่ถือกระบี่นั้นอยู่ฝ่ามือขวาก็ตวัดฟาดถูกไหล่ของก๊วยเจ๋งทันที การใช้ฝ่ามือฟาดของอั้งฉิกกงในครั้งนี้ได้ออมกำลังเอาไว้ไม่ยอมให้ร่างกายของก๊วยเจ๋งเป็นอันตรายจึงออกแรงแต่เพียงแปดส่วนหมายจะให้ก๊วยเจ๋งหกล้มลงเท่านั้นและตนก็จะเป็นฝ่ายชนะแต่หาทราบไหมว่าก๊วยเจ๋งได้ผ่านความลำบากในท่ามกลางสายลมกับหิมะมาเป็นเวลานานร่างกายจึงกำยำและบึกบึนยิ่งนักเมื่อถูกฝ่ามือฟาดมาในครั้งนี้ร่างก็สั่นสะท้านเอียนเองไปหลายครั้ง แม้รู้สึกเจ็บปวดอยู่บ้างแต่ก็ไม่ถึงกับหกล้มลงไป อั้งฉิกกงเห็นก๊วยเจ๋งยืนอยู่อย่างมั่นคงเช่นนั้นก็อดตกใจมิได้จึงบอกว่าเจ้าจงเดินกำลังภายในสักสามครั้งให้ลมหายใจสม่ำเสมอกันมิฉะนั้นเจ้าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสก๊วยเจ๋งจึงรีบทำตามรู้สึกว่าที่ทรวงอกคลายอาการแน่นไปทันทีจากนั้นก๊วยเจ๋งก็บอกว่าข้าพเจ้าขอยอมแพ้ อั้งฉิกกงกลับพูดว่าเป็นไปไม่ได้ถ้าหากเจ้ายอมแพ้ไหนเลยข้าจะยอมจงเตรียมตัวรับฝ่ามือของเราให้ดีเถอะพางฟาดฝ่ามือตรงเข้ามาหาในมือของก๊วยเจ๋งปราศจากอาวุธ เมื่อเห็นท่าทางฝ่ามือพุ่งมาอย่างร้ายกาจในเวลานั้นจึงใช้วิชาหมัดศูนย์จำลัดต่อต้านรับเอาไว้เนื่องจากหมัดศูนย์จำลัดนี้นับว่าอ่อนหยุ่นที่สุดในแผ่นดินและเป็นวิชาที่จิวแปะทงคิดค้นขึ้นมาเองจากข้อความที่มีอยู่ในคัมภีร์เต้าเต็กเกงซึ่งหลายคำนั้นได้กล่าวว่าความกล้าแข็งใช้ในส่วนล่างความอ่อนใช้ในส่วนบนสิ่งที่อ่อนที่สุดในแผ่นดินก็คือน้ำความอ่อนชนะความแข็ง ส่วนวิชาสิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกรนั้นมีความกล้าแข็งอย่างยิ่งแม้ในคัมภีร์เต้าเต็กเกง จะมีคำกล่าวว่าความอ่อนสามารถชนะความกล้าแข็งได้แต่ก็ต้องดูด้วยว่ากำลังของความอ่อนสามารถเอาชนะความกล้าแข็งได้หรือไม่หากเทียบกำลังฝีมือของอั้งฉิกกงต่อให้จิวแปะทงที่บัญญัติวิชาหมัดสุนจำหลัดนี้ขึ้นก็ยังไม่สามารถเอาชนะอั้งฉิกกงได้แต่ก๊วยเจ๋งได้ฝึกวิชาสองมือร่วมกันสู้มือข้างหนึ่งใช้หมัดศูนย์จำลัดส่วนมืออีกข้างหนึ่งใช้ฝ่ามือพิชิตมังกรมีทั้งกล้าแข็งและอ่อนยุ่นอย่างครบครันคาดว่ากระบวนท่าของอั้งฉิกกงแม้กล้าแข็งปานใดแต่ก็มิสามารถทำอันตรายต่อก๊วยเจ๋งได้อึ้งย้งที่ชมดูอยู่ด้านข้างเห็นก๊วยเจ๋งไม่มีทีท่าที่จะพ่ายแพ้นางรู้สึกปิติยินดียิ่ง และเมื่อลองนับกระบวนท่าดูก็พบว่าถึงสองร้อยเก้าสิบกระบวนท่าแล้ว ความคิดที่จะเอาชนะของอั้งฉิกกงก็บังเกิดขึ้นมาทันทีทันใดนั้นฟาดฝ่ามือออกไปในกระบวนท่ามังกรเสียใจท่าทางที่ฟาดออกมานั้นเหมือนผลักขุนเขาทิ้งลงสู่ทะเลลึกแต่ละท่าที่ได้ฟาดออกไปเป็นท่าร้ายแรงที่สุด อั้งฉิกกงรู้สึกเสียใจ เพราะกลัวว่าก๊วยเจ๋งจะต้านทานรับไว้ไม่ได้ และอาจจะได้รับอันตรายอย่างแสนสาหัส จึงร้องตะโกนบอกว่าเจ้าจงระวังตัวไว้ให้ดี ก๊วยเจ๋งได้ยินเสียงร้องบอกเช่นนั้น พร้อมกับลมฝ่ามือพุ่งตรงมาที่เบื้องหน้า และตระหนักดีว่าไม่มีทางที่จะใช้กระบวนท่าของหมัดศูนย์จำรัดมาแก้ไขได้ ในท่ามกลางอันตรายที่คับขันนี้ จึงตวัดฝ่ามือฟาดออกไป ในกระบวนท่ามังกรเสียใจเช่นเดียวกันครับ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังสนั่นเมื่อฝ่ามือทั้งสองเข้าปะทะกัน ร่างของทั้งสองคนต่างสั่นสะเทือน อึ้งเอซือกับอึ้งย้ง ต่างพากันร้องด้วยความตกใจ แล้วจึงเดินเข้ามาดูใกล้ๆ คนทั้งสองใช้ฝ่ามือทั้งคู่ยันกันไว้ ในช่วงเวลานั้นมีสามารถที่จะขยับเคลื่อนไหวได้ ก๊วยเจ๋งคิดที่จะยอมอ่อนข้อให้กับอาจารย์ของตน แต่ก็ตระหนักดีว่ากำลังฝ่ามือของอาจารย์มีอานุภาพร้ายกาจยิ่งนัก ถ้าหากตนลดกำลังลงก็จะถูกอั้งฉิกกงใช้กำลังภายในผลักดันเข้ามา จนได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัส จึงตัดสินใจเดินกำลังภายในมาต้านทานไว้คู่หนึ่ง และรอให้กำลังฝ่ามือของอั้งฉิกกงค่อยคลายลง แล้วค่อยคลายกำลังของตนผ่อนตาม อั้งฉิกกงเห็นก๊วยเจ๋งสามารถต้านทานกำลังภายในของตนได้ ซึ่งตนอุตส่าห์ฝึกฝนมาชั่วชีวิต ก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมาก ความคิดเอ็นดูในฝีมือของก๊วยเจ๋งก็บังเกิดขึ้น ความตั้งใจที่จะเอาชนะก็หายไปหมดสิ้น จึงคิดตัดสินใจยอมอ่อนข้อให้กับก๊วยเจ๋งได้ชัยชนะในครั้งนี้ไปครับ จะได้เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงต่อไปในแผ่นดิน ในเวลานั้นจึงยับยั้งไว้ไม่ยอมเดินกำลังออกไป พร้อมกับค่อยๆถอนกำลังของตนกลับคืนมา และนี่ก็คือการต่อสู้ของก๊วยเจ๋งกับอั้งฉิกกงที่มีบรรยายไว้ตามนิยายครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการต่อสู้ของยอดฝีมือแห่งยุค แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ